สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันไหมคะ วันนี้มาทำไมถึงใส่หมวก แล้วก็ทำไมถึงใส่ถุงมือ แค่จะมาวันนี้นะคะจะมา บอกวิธี ทำมะเขือ ถ้าเกิดใครซื้อมะเขือมานะคะแล้วกินไม่ทัน แช่แข็งแล้ว เวลาเราจะมาทำแกงหรือว่าจะมาทำผัดอะไรเนี่ยทำไมมันถึงจะไม่ดำนะคะนี่มีคน คอมเมนต์มานะคะว่าให้ช่วยบอกวิธีหน่อยว่าการเก็บรักษามะเขือแช่แข็งทำยังไงถึงจะไม่ดำนะคะนี่ไปเก็บมาในสวนสดๆนะคะ ที่ใส่หมวกนี่นะคะแล้วก็ใส่ถุงมือนี่เพราะว่าเพิ่งทำลูกชิ้นตามสั่งนะคะเพราะว่าเราขายลูกชิ้นด้วยนะคะ อันนี้ทำลูกชิ้นรักบี้นะคะนี่เสร็จไปเรียบร้อย8 กิโลนะคะก็เลยใส่ถุงมือใส่หมวกนะคะเพื่อความอนามัยนะคะแพ็คเรียบร้อยค่ะ พร้อมส่งลูกค้าก็เลย ออกไปเก็บมะเขือแล้วก็มาทำให้ดูเลยนะคะนี่ สิ่งที่เราต้องใช้นะคะก็คือน้ำเปล่าค่ะใส่ลงมาในนี้ แล้วก็เกลือแค่นี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยเนาะ ค่ะเราก็เอาน้ำเย็นนะคะใส่เกลือลงไป นี่ค่ะ ประมาณเท่านี้นะคะเกลือนี่จะช่วย ล้างเนาะยางมะเขือนะคะ เราจะเอาตรงนี้เขาออก เราจะแช่มะเขือสมัยโบราณนี่คนโบราณเขาก็ใช้เกลือกันนะคะรุ่น ยายเราพ่อเราแม่เราเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะมะเขืออ่อนมากเลยนะคะปลูกเองค่ะนี่ค่ะเราก็แช่ลงไปในน้ำเกลือเลยนะคะ เพื่อเขาจะได้ไม่ดำค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ เพราะว่าปีนี้อากาศดีนะคะปลูกมะเขือแบบ ได้กินแบบสุดยอดมากเลยค่ะ กินแบบเกือบทุก 3-4 วันเลยนะคะ ก็เลยอันนี้ได้มานะคะ อันนี้โลกับ300 กรัมกว่าๆนะคะ ก็เลยแบบ จะกินไม่ทันก็เลย เนี่ยค่ะจะมาหั่นไว้แบบนี้ จะแช่แข็ง ให้ดูนะคะว่าเวลาเรามาทำอาหารน่ะมันไม่ดำนะคะสูตรนี้ ค่ะ มีFC นะคะคอมเมนต์มา <laughs> ก็ไอโต๊ะนะจะสั่นหน่อยนะคะขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเรา ทำในโต๊ะอาหารนะคะ ก็หั่นตามที่เราต้องการเนี่ยค่ะ เป็นชิ้นตามที่เราต้องการแล้วก็แช่ลงไปในน้ำเกลือนะคะเพื่อไม่ให้เขาดำนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกไหนเล็กก็หั่นประมาณ4นะคะลูกไหนใหญ่ก็หั่นเนี่ยลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ คนไทยเราเนาะ ขาดมะเขือไม่ได้นะตั้งแต่มาอยู่ต่างแดนนี่นะอยู่เมืองไทยไม่ค่อยอยากจะชอบเท่าไหร่เลย โอเค หั่นแบบนี้นะเวลาไปเมืองไทยกลับมานะใคร ไม่หิ้วมะเขือมาบ้าง มะละกอมะเขือเนี่ยหิ้วนะอยากได้นะ เนี่ยค่ะ ใครที่ซื้อมาแล้วทานไม่ทันก็แบบนี้นะคะ หั่น ลูกใหญ่แต่เขาอ่อนมากๆเลยค่ะเห็นไหมคะ เป็นมะเขือที่อ่อนนะคะ เราไม่ชอบมะเขือที่แก่ๆ ลูกสวยมากๆเลยค่ะมะเขือนะคะปลูกเองนะคะ เราทำคลิปไปแล้วนะคะว่า วิธีปลูกยังไงแล้วก็ใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ ลงไปคลิปก่อนหน้านี้นะคะว่าเราใส่ปุ๋ยอะไรมะเขือถึงได้ดกนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ แต่ว่า มะเขือนี่ชอบอากาศร้อนด้วยนะคะ ถ้าเกิดอากาศไม่ร้อนพอเขาก็ จะไม่ค่อยติดลูกให้นะคะอีกหนึ่งเหตุผลเนาะ ถ้าเกิดอากาศร้อนเกินดอกเขาก็ร่วงนะคะเราต้อง อยู่ต่างแดนนี่เอาใจยากนะคะเราต้องแบบเอามาวางข้างนอกนะคะถ้าอากาศร้อนๆอย่าไปไว้ในบ้านผักนะคะเดี๋ยวเขาจะร้อนเกินดอกเขาจะร่วงนะคะ เอามาวางให้อากาศเขาถ่ายเทนะคะ เขาจะได้ดอกไม่ร่วงนะคะหรือว่าอีกสูตรหนึ่งก็คือเอา ผงชูรสนะคะ1ช้อน ชานะคะผสมน้ำ1 ลิตรแล้วก็ฉีดเขย่าเขย่าแล้วก็ฉีดพ่นดอกนะ ได้ทั้งดอกพริกดอกมะเขือนะคะจะทำให้ขั้วข้าวเหนียวไม่ร่วงนะคะ อันนี้สูตรนี้เราก็ใช้นะ เอามาแชร์ให้กันดูนะคะให้กันฟัง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะหั่น แบบนี้นะคะไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ช่วงนี้ประเทศอังกฤษอากาศ ดีมากๆเลยนะอากาศจะร้อนนะลูกนี้นะไม่ใหญ่แต่ว่าเขาแก่นะคะลูกเนี้ย มะเขือใส่ส้มตำก็อร่อยนะคะมะเขือ ใส่ส้มตำใส่ ซุปมะเขือเอาไปต้มแล้วก็ทำซุปมะเขือนะคะก็อร่อยแล้วก็ใส่เนื้อปลาทูน่าไปด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เก็บมาเนี่ยโลกว่านะคะ ที่ยัง ลูกเล็กๆ แล้วก็กำลังติดดอกใหม่ก็ยังมีอีกเยอะนะคะ อีก 3-4 วันก็ได้เก็บกินได้อีกนะคะ ที่เขาลูกก็ยังไม่ใหญ่นะคะ ก็เลยไม่ได้เก็บ เราก็เก็บลูกที่เขาใหญ่ แต่ว่าลูกเนี้ย แบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะ ลูกเขาไม่ใหญ่แต่ว่าเขาแก่นะคะ ดู ลูกเขาจะเป็นแตกๆแบบนี้นะคะ เหมือนเขากระแด้งยังไงก็ไม่รู้ต้นเดียวกันนะคะ งงเหมือนกันว่าทำไม บางลูกใหญ่มาก ไม่แก่ แต่ลูกเล็กๆเหมือนเขากระแด้งอะไรไม่รู้นะ เพราะว่าอากาศบางทีก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะเขาก็เลยเหมือน โตไม่เต็มที่แล้วก็แก่เลยอะไรเงี้ยค่ะแต่เป็นมะเขือต้นเดียวกันจะบอกว่าต้นแก่เอาเสด็จหน้าเมื่อกี้นะคะ ไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่า แบตหมดนะคะ นี่ตัดไป นี่ค่ะ เราซีลเรียบร้อยค่ะเราก็จะได้นี่นะคะ ทั้งหมด4แพ็คนะคะนี่ค่ะ เราก็จะใส่ไม่หนามากนะคะแล้วก็สูญญากาศไว้แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ได้ทั้งหมด4แพ็คนะคะเราก็กะเอานะว่าเราจะทำเราก็กะเอานะคะว่าเราจะทำแกงหม้อเล็กหม้อใหญ่นะคะสำหรับเราชอบผักเยอะๆเราจะใส่ ประมาณนี้นะคะเนี่ยถุงที่เราใช้นะคะจะเป็นม้วนแบบนี้นะคะ อันนี้เรามาตัด ทำไซส์เองนะซื้อเป็นม้วนแบบนี้แล้วก็เครื่องสูญญากาศเราจะใช้ตัวนี้นะคะใช้ทนใช้ดีมากๆเลยนะคะไม่ได้ค่าโฆษณานะคะคือใช้มาเป็น10 ปีแล้วนะคะเนี่ย ใช้ดีมากๆเราก็ซื้อถุงเป็นม้วนมาแบบนี้เราก็สามารถตัดเป็นไซส์ตามที่เราต้องการนะคะจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็ได้นะคะแล้วก็ซีลเนาะถ้าเกิดใครไม่มีก็เอาถุงซิปล็อกนะคะ แทนกันได้นะคะแต่ว่า สูญญากาศถุงสูญญากาศแบบนี้นะคะเขาจะทำให้อาหารเราเก็บนานขึ้นนะคะ นี่ค่ะเพราะเขาจะมีความหนานะคะ นี่แล้วก็ถ้าเกิด เคล็ดลับนะคะถ้าเกิดเวลาเราจะแกงนะคะ จะผัดจะแกงสามารถ แกะนะคะแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำแกงเดือดๆได้เลยนะคะแป๊บเดียวเพราะว่ามะเขือเราก็อยู่ในช่องแช่แข็งแล้วเนาะเราก็ไม่ต้องให้เขาละลายเพราะว่าเขาจะสุกง่ายไม่ต้องนานแค่รอให้น้ำเดือดก่อนน้ำแกงเราเดือดก่อนค่อยใส่ลงไปเคล็ดลับนะคะจะทำให้มะเขือเราไม่ดำค่ะ นี่ค่ะ ลองทำตามดูนะคะใครที่ปลูกมะเขือเองในต่างแดนหรือว่าใครที่ซื้อมะเขือมาแล้วทานไม่ทันนะคะก็สามารถทำไว้แบบนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ